ตัวหนังสืออ่านไม่ออกเลย เพราะว่ามันกลับด้าน กล้องหน้า ตัวหนังสืออ่านไม่ออกครับ กลับด้านครับ ขับรถด้านขวาก็มองเป็นด้านซ้าย เลขทะเบียนรถก็อาจจะอ่านไม่ออกถ้ากลับด้านสำหรับเครื่องนี้เมื่อเข้ามาที่การตั้งค่ากล้องนะครับ จะเป็นวิดีโอหรือรูปถ่ายก็แล้วแต่ เครื่องนี้จะมีสามขีดนะครับ ให้แตะสามขีดเข้าไปครับ แตะเข้ามาหน้านี้จะเห็นการตั้งค่านะครับ ตรงฟันเฟือง ก็แตะเข้าไปนะครับสำหรับเครื่องนี้จะมีคำว่าแสดงกล้องหน้ากลับข้างซ้ายขวานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นถ่ายรูปหรือจะเป็นวิดีโอจะอ่านหนังสือออกนะครับ นี่คือเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเครื่องหนึ่งครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เมื่อแตะกล้องถ่ายรูปเข้าไป จะมีฟันเฟืองนะครับ ให้เราแตะฟันเฟืองเข้าไปเลยครับ เครื่องนี้จะเขียนว่าการสะท้อนภาพถ่ายนะครับ ก็ตั้งค่าให้เหมือนเครื่องที่แล้วครับ ตรงนี้ต้องนี่นะครับ รูปภาพหรือวิดีโอเราก็จะอ่านหนังสือออกครับสำหรับเครื่องนี้เราจะเห็นการตั้งค่าอยู่มุมซ้ายบนของจอนะครับ แตะตรงมุมซ้ายบนเข้าไปเลยครับ เมื่อเราแตะเข้าไปแล้วเราจะเห็นมุมขวาบนนะครับ จะเห็นคำว่าพลิกรูปภาพ ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าหรือการถ่ายรูปจะไม่กลับด้านครับ เราจะอ่านหนังสือออกการเซลฟี่ตัวเองขณะขับรถจะไม่กลับซ้ายเป็นขวาครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ